สวัสดีจ้ะทุกคนอร่อยแบบง่ายๆในต่างแดนวันนี้ขอเสนอเมนูโล้งโต้งจ้ะจะทำยังไงไปดูกันเลย จะทำโล้งโต้งเราก็มาดูกันเลยจ้ะว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้างนะ ของน้าก็จะมี กระดูกหมู รากผักชีกระเทียมทุบ เนื้อหมู หนังหมู ลูกชิ้นหมูแต่ว่ามันยังเป็นแช่แข็งอยู่นะกว่ากระดูกหมูมันจะเสร็จลูกชิ้นก็คงจะละลายพอดีแล้วก็มีแม็กกี้ซีอิ๊วขาว เกลือ แล้วก็ผักที่ใช้ก็คือถั่วงอกเดี๋ยวถั่วงอกเราก็เอาไปลวกจ้ะส่วนเส้นก็จะเป็นเส้นบะหมี่ ไวๆอืม แล้วก็ผักที่ใช้โรยหน้าตอนเราทำเสร็จก็มีต้นหอมผักชี น้ำมันกระเทียมเจียว แล้วก็พริกไทย เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำกันเลยจ้ะจะได้เอาหมูไปเคี่ยวนะเพราะว่าน้าจะชอบกินกระดูกหมูแบบ เปื่อยๆอ่ะเดี๋ยวเราก็เอาเส้นบะหมี่มาแช่น้ำไว้ก่อนนะจ๊ะ พอเวลามัน พอเวลามันนิ่มแล้วนะแล้วก็น้ำออกแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วเอามา ลวกในนี้ได้เลย เราจะไม่มาลวกเป็น ทีละถ้วยนะจ๊ะคือคือทำให้มันเสร็จสับ ทีเดียวเลยนะ นะพอเดี๋ยวพอเวลามันนิ่มมันก็จะจมกันลงไปอยู่ในข้างล่างหมดเองอ่ะน้ำของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะใส่หมู ลงไปเลยจ้ะ หมูกระเทียมรากผักชีนะ พอใส่หมูลงไปเสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือเลยจ้ะ อ่ะ อุ้ยขอโทษพอประมาณแล้วเราก็ไปตั้งให้มันเดือดเยอะๆอีกนะแล้วเราก็เบาไฟเออใช่ น้าใส่หนังหมู น้าต้มลงไปทั้งแผ่นเลยนะหนังหมู แล้วเดี๋ยวพอมันสุกแล้วน่ะก็ค่อยเอามันขึ้นมาหั่น เป็นชิ้นพอคำข้างบน ต้มไปสามแผ่นพอ ส่วนเนื้อหมูเนี่ยเดี๋ยวพอกระดูกหมูต้มไปได้สักหนึ่งชั่วโมงน้าก็ค่อยเอาเนื้อหมูเนี่ยเข้าไปต้มเพราะว่าถ้าไม่งั้น เดี๋ยวเนื้อหมูมันจะ สุกแล้วก็เปื่อยมากจนเกินไป ที่ไม่ใส่ไปพร้อมเลยเดี๋ยวน้าน้ากลัวลืมเวลานะไม่ใช่อะไรหรอกเผื่อไปนั่งดูทีวงทีวีทีนี้เราก็ปล่อยให้มันตั้งไปเลยจ้ะแล้วเดี๋ยวพอมันเดือดเราก็ค่อยไปใส่ ซอสแม็กกี้กับ ซีอิ๊วขาว อ่ะมันเดือดแล้วเราเบาไฟเลยจ้ะเสร็จแล้วตักฟองออกนะ แล้วเราก็มาใส่ซีอิ๊วขาวกับแม็กกี้กันเลย แล้วเราก็เคี่ยวต่อไปเลยจ้ะ น้าจะใส่พริกไทยไปด้วยนะเพื่อความหอม แต่ว่าน้าลืมเอาขึ้นมาให้ดูแล้วนะ ก็คงใส่ให้ดูไม่ได้ มันมันต้องบิดแต่มันต้องใช้สองมือ เดี๋ยวขอไปใส่พริกไทยก่อนนะ น้าก็ต้มน้ำร้อนมาแล้วนะ แล้วก็เอามาแช่ไว้ในถั่วงอกเลย แล้วถั่วงอกเราก็จะเป็นถั่วงอกที่ลวกสุก แบบนี้เลย เดี๋ยวมันก็จะจมลงไปอยู่ในนี้ แล้วพอถั่วงอกเราสุกแล้วเราก็เอาน้ำร้อนออกจ้ะ จากเส้นหมี่ของเราก็นิ่มแล้วนะ น้าก็ต้มน้ำร้อนแล้ว เทใส่ อ่ะ ก็ให้มันแช่อยู่ในนั้นสักพักจนเรารู้สึกว่าเส้นมันสุกนะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ พอเส้นสุกมันก็จะเป็นขาวๆขุ่นๆอ่ะ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำออกจ้ะ จริงๆแล้วนะใครที่จะไปต้มน้ำในหม้อแล้วเอาเส้นไปต้มในหม้อก็ได้นะ แต่ว่าน้าขี้เกียจ <laughs> นั่นแหละ ก็เลยทำแบบนี้มันเร็วดี ก็ต้มกับกาน้ำน่ะ มันเร็วกว่าเอาไปหม้อไปตั้งตั้งเตา ก็ก็แล้วแต่ใครสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะจ๊ะ เอาจ้ะ น้าก็เอาเนื้อหมูใส่ลงไปเลยนะ แล้วเราก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจ้ะ จนกว่าเราจะได้เนื้อหมูกับกระดูกหมูที่เราอยากได้ ไม่ว่าใครจะอยากได้เปื่อยมากเปื่อยน้อยแค่ไหนก็ก็แล้วแต่ใจชอบเลยจ้ะ เอาจ้ะ น้ำซุปของน้าก็ได้แล้วนะ และนี่ก็เป็นวุ้นเอ่อเส้นบะหมี่ที่ว่าลวกแล้วเห็นไหมมันจะเป็นขาวๆนะ แล้วก็ถั่วงอกที่ลวกแล้วเหมือนกันก็จะออกเป็นใสๆ แล้วก็มีลูกชิ้น มีหนังหมูที่น้าหั่นแล้ว แล้วก็มีเนื้อหมูนะ แล้วก็ต้นหอมผักชีน้ำมันกระเทียมเจียว แล้วก็พริกไทย เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลยจ้า จัดใส่จานกันเลยจ้า ก็เป็นถั่วงอกลวกนะ เส้นหมี่ นะขอใช้มือเลยนะ เพราะว่ามันจะง่ายมากกว่า แล้วเวลาที่ทำเสิร์ฟจริงๆอ่ะ ก็ ก็ใช้มือนี่แหละ อีกหน่อย หนังหมู ใส่ไปตามใจชอบเลยจ้ะ ชอบกินมาก ชอบกินน้อย ลูกชิ้น เนื้อหมู นี่เลย เสร็จแล้ว แล้วก็มาตัก น้ำซุปเลยจ้า กระดูกขึ้นมาก่อน แล้วก็ต้นหอมผักชี น้ำมันกระเทียมเจียว พริกไทย โอ๊ย ขอโทษ นี่จ้ะ เป็นหน้าตาที่เสร็จแล้วนะ โล้งโต้งของน้า โล้งโต้งเนี่ยเป็น เหมือน ก๋วยเตี๋ยวกระดูกหมูที่มาจากสุราษฎร์นะนะ เป็นคนสุราษฎร์ธานีจ้ะ จริงๆแล้วอ่ะ เครื่องอ่ะมันจะใส่มากกว่านี้ มันก็จะมีเต้าหู้ มีกุ้งชุบแป้งทอดและอื่นๆอีกมากมาย ใครที่อยู่สุราษฎร์ก็ไป คงรู้จักกันดีร้านยกเข่งนะ อยู่ในแถวๆ เอ่อ ไม่ห่างจากสาไทยสักเท่าไหร่ ก็น้าก็หาได้ เอ่อ ตามอย่างที่น้าหาได้จ้ะ ก็ทำทำไปเท่าที่ตัวเองจะหาวัตถุดิบได้ ยังไงก็แค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า